เคสที่ภูมิใจที่สุดเลยครับ นึกออกแหละ ตอนนั้นวนไปวอร์ดเด็กโรงพยาบาลลำพูนนะครับ วอร์ดเด็กเนี่ยเป็นวอร์ดที่ผมรู้สึกว่าผมมาเรียนได้ห่วยที่สุด มันเป็นวอร์ดที่จุกจิกจุกจิกจุกจิก มันเกินหัวสมองผมแล้วอะเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งอีกแล้วอะมันเป็นสิ่งมีชีวิตอีกสปีชีส์หนึ่งเลยอะเด็กเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องวนไปนะครับ เรียนหมอเนี่ยต้องวนทุกวอร์ด เราเลือกไม่ได้นะครับ เขาบังคับ วันนั้นอยู่เวรจำได้เลยกำลังจะตักข้าวเข้าปากแล้ว โทรศัพท์ดังรับ ครับหมอกลางครับ extern แม่นกว่าเจ้า ใครวะ คือปกติเขาจะเรียกว่าหมอกลาง แต่อันนี้เรียกว่า extern จาก เอ็น ไอ ซี ยู เจ้า <gasps> ไอ ซี ยู อ่ะคือ Intensive Care Unit N คือ Newborn แปลว่าอันนี้คือ ไอ ซี ยู ของเด็กแรกเกิด อ่ะ แค่เด็กเนี่ยก็หวั่นๆละ อันนี้เด็กแรกเกิดหนักเข้าไปอีก แล้วเป็น ไอ ซี ยู อีก ถ้าเป็นสวนดอกเนี่ยเป็นโรงเรียนแพทย์เนี่ย ไอ ซี ยู ก็ตามพี่เดน แล้วผมก็ตามพี่เดนไปด้วยอีกคน แต่ที่นี่ไม่มีพี่เดนจ้ะเพราะอาจารย์ติดงานอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ไกลเลยยังมาไม่ได้ intern ช่วงนั้นไม่มีฮะเขาก็เลยต้องมาตาม extern จะบอกว่าไงดีอะคือ ไอ ซี ยู มันเป็นที่ที่คนเทพๆอะเขาอยู่กัน หมอก็ต้องเป็นระดับอาจารย์ พยาบาล ไอ ซี ยู เนี่ยก็จะเป็นระดับเทพเก่งมาก เก่งกว่าผมอีก ผมไล่ถามเพื่อน ไม่มีใครเคยโดนตามไป เอ็น ไอ ซี ยู ซักคน เวรเขาเยินจริงๆฮะ คุณหมอกลางผู้มีบุญ เคส newborn on tube อยู่แต่ว่า tube หลุดเจ้า พวกพี่พยายามใส่ละใส่มาได้ ขอ extern มาใส่ให้กำบะเดี๋ยวนี้เลยนะ <gasps> เฮ้ยดอกใส่ tube newborn ถ้าเป็น tube ผู้ใหญ่เนี่ยผมสู้ตายเลย เวรเยินจะตายใส่ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว แต่นี่ tube newborn อ่ะ ไม่เคยใส่เลยอ่ะ ประเด็นก็คือว่าพวกพี่ที่ เอ็น ไอ ซี ยู อ่ะ ลองใส่แล้วใส่ไม่ได้ ซึ่งพวกพี่พวกเนี้ยเป็นเทพ ใส่ tube เด็กมาตลอดชีวิต และ extern ที่ไม่เคยใส่มันจะใส่ได้เหรอวะ แต่ไม่รู้อะเพราะพี่เขาบอกว่าต้องมาตอนเนี้ย ผมทิ้งช้อนแล้ววิ่งเลย ถ้าช้าเด็กตายแน่ ระหว่างที่วิ่งไปเนี่ย ผมนึกคำอาจารย์ได้เลย หมอรู้ไหมว่าอาชีพแพทย์เนี่ยพิเศษมาก เราเป็นอาชีพที่แค่อ่านหนังสือก็ต้องทำได้ ไม่เคยทำจริงมาก่อนสักครั้ง ก็ต้องทำได้ พยาบาลที่เขาทำหัตถการเนี่ยมาทั้งชีวิต แต่วันนี้เขาทำไม่ได้ เราต้องทำได้ เพราะถ้าเราทำไม่ได้ จะไม่มีใครทำได้แล้ว และคนไข้จะตาย ไม่เคยคิดเลยว่าคำนี้จะเป็นจริงขึ้นมา ผมวิ่งไปนึกไประหว่างทาง ทางเดินหายใจ newborn กับผู้ใหญ่ต่างกันงี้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  ถ้าตอนใส่ต้องต่างกันงี้งี้งี้ วิ่งไปใจสั่นมาก กลัวเด็กตายอ่ะ ถึงและเปิดประตูเข้าไป แดนสนธยา เด็กตัวน้อยๆอ่ะนอนพับเหมือนไก่ย่างเลียง ผมก็เดินเข้าไปที่เคส พี่พยาบาลทุกคนเลิกทำงานเลย แล้วก็มาดู เขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ส่งอุปกรณ์ให้เลย ทุกคนหัวเด็กอ่ะเพิ่งเท่ากำมือนี่ ทางเดินหายใจมันจะเล็กแค่ไหนวะเนี่ยอ่ะสู้จัดท่าน้องเอา blade งัดเปิดทางปุ๊บ เอดอกไม่เห็นอะไรเลยอ่ะรูเล็กมาก อีกมือหนึ่งก็ถือ tube เนาะ tube เล็กกว่าหลอดยาคูอีกในขณะที่เพ่งหารู airway อยู่เนี่ยนะ เสียงอาจารย์ดังขึ้นมาในหัวเลยนะ ถ้าหมอทำไม่ได้ก็ไม่มีใครทำได้แล้ว ผมก็ เอาวะ รูนี้แหละ ใส่ฟึบพี่พยาบาลที่ยืนอยู่อ่ะเขาก็เอา steth นะหูฟังแพทย์นะ ฟังเสียงปอดเด็ก อันนี้เพื่อจะเช็คว่าเข้าทางเดินหายใจไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าผิดก็คือเข้าไปในกระเพาะ พี่เขาฟังอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ถอดหู แล้วก็หันมามองผม หน้านิ่งๆ extern ชื่อหมออย่างเจ้า เอ่อฮ้องว่าหมอกลางก็ได้ครับ อันนี้เข้าก่อครับ หมอกลาง หมอได้ช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งไว้แล้วเจ้า ตอนนั้นดีใจมากเลยอะน้ำตาแห่งความปิติมันเกือบจะปิดออกมาแล้วอะแต่แบบมันเขินเขาอะแล้วพี่ๆเขาปรบมือให้อะนี่ ไอ ซี ยู เลยนะเว้ย เกิดมาไม่เคยได้รับคำชมอย่างเป็นทางการอย่างนี้มาก่อน ภูมิใจมาก โทรไปเล่าให้เพื่อนทุกคนฟัง โทรไปเล่าให้แม่ฟัง พี่พยาบาลลำพูนที่สนิทกันโทรไปหมด ที่ผมอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ย เพราะว่าคนที่ติดตามผมจำนวนมาก ไม่ได้อยู่ในแวดวงหมอพยาบาล และหลายคนกลัวมากกับการเจอนักศึกษาแพทย์ ผมอยากบอกว่าทุกคนมีครั้งแรกหมด ทุกคนที่ฟังอยู่ตรงเนี้ยก็มีครั้งแรกกันทั้งนั้น ผมว่าน้องหมอน้องพยาบาลทุกคนน่ะ เวลาจะทำอะไรคนไข้อ่ะตั้งใจทำทุกคน ไม่มีใครอยากให้เกิดสิ่งไม่ดีกับคนไข้ ถ้าไม่มีนักศึกษาแพทย์ ไม่มีนักศึกษาพยาบาล อนาคตก็ไม่มีหมอเก่งๆ พยาบาลเก่งๆ เหมือนกัน ส่วนน้องๆนักศึกษาแพทย์ก็ต้องเต็มที่นะลูก ไหนใครเคยโดนนักศึกษาแพทย์ตรวจบ้าง ลองเม้นแชร์หน่อยนะครับ